การภาพแม่แล้วพูดเพลง
อืม
นะคะพูดเพลงอย่างเดียว โอเค
พูดเป็นเพลง
พูดเพลงค่ะไม่ไม่ไม่ร้องนะคะอย่าอย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา
ไม่ร้องไม่ร้อง ได้ได้ได้
โอเคนัตตี้ไป
ไปไปไป
เออเออให้มันได้อย่างนี้พูดน้อยๆแล้วทำเลย
อืม
สมาธิดีๆ
อ่ะคิดถึงอ่านแล้ว อ่านแล้วฟังสิ่งตัวเองพูดออกมาด้วย
ยังยังจำเนื้อไม่ได้เหรอคะ
กลัวกลัวลืมค่ะ
เออครูขอให้ครูไม่ให้พูดทั้งหมดหรอกท่อนไหนที่จำได้ให้พูดเท่านั้นนะคะ โอเคเงียบนะคะสมาธินะจ๊ะ สมาธิอยู่กับการเห็นภาพเขาก่อนค่ะ เริ่มค่ะ
ในโลกที่มีความวกวน ในโลกที่ทุกคนต้องดิ้นรน ที่สับสนร้อนรนจนใจนั้นแสนเหนื่อย ในความหวาดหวั่นที่วุ่นวาย ได้เดินผ่านเข้ามาเรื่อยๆ จนบางครั้งไม่รู้จะข้ามไปเช่นไร แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่าน ยิ่งได้พบ ยิ่งเจอ กลับทำให้ฉันยิ่งคิดในใจ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มี ไม่ว่านาทีไหนๆ
ร้องเพลงค่ะ
ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มี ไม่ว่านาทีไหนๆ ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร
โอเคขอบคุณค่ะ
ฉันก็รู้ ค่ะ
ปั๊มป่ะ
เมื่อกี้ฟัง
อ่านยังไงอะ
จะอ่านบทอะไรก็อ่านปกติ
อ่านปกติอ่านไปเลยค่ะพูดพูดธรรมดา มองให้เห็นแล้วก็พูด
อ่านเนื้ออย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะอ่านทันทีที่ครูดีดนิ้วก็ให้ร้องอะค่ะเหมือนทำเหมือนนัตตี้ทุกอย่างอะค่ะ สิ่งสำคัญคือมองให้เห็นแม่ก่อน เรากำลังจะบอกเขาว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ มันได้อิทธิพลมาจากเขา ไป
I believe the children are our future. Teach them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride to make it easier. Let the children laughter remind us how we used to be. Everybody searching for a hero. People need someone to look up to. I never found anyone who fulfilled my needs. A lonely place to be.
I believe the children of future. Teach them well, let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride to make it easier. Let the children's laughter remind us how we used to be.
โอเค เอออันนี้หนูร้องเพื่ออะไรลูก
ก็แบบว่า แม่สอนเรามาให้เราเป็นแบบนี้ให้เราแบบ
อืม
สอนให้แบบเรามีมีศักดิ์ศรีเป็นของตัวเอง
อืม
แบบ คือใครจะเอาอะไรจากเราไปก็ได้ แต่ก็ไม่สามารถเอาความรักของเราหรือว่าเอาตัวของเราเอาศักดิ์ศรีของเราไปได้
อืม อืม โอเค ทีนี้ ทำเรื่องภาพ ไปบ้างไหมเหมือนแบบว่าร้องประโยคนี้แล้วเรานึกถึงภาพอะไร ลองลองทำการบ้านตรงนี้เยอะๆหน่อย เช่นแบบว่าที่แบบปล่อยให้พวกเขาหัวเราะสิเหมือนรีมายเหมือนตอนที่เราทำลองพูดประโยคนี้เหมือนเล่าให้แม่ฟังอ่ะแบบเนื้อแม่เนื้อให้ให้เด็กๆหัวเราะกันเหมือนตอนที่เราเราหัวเราะกันสองแม่ลูกไงจำได้ไหม เข้าใจไหมอ่าไหนลองพูดประโยคนี้ใหม่สิคะ
ประโยค Let the children laugh.
อืม
Let the children laughter remind us how we used to be.
พูดกับแม่หรือพูดกับครูเนี่ย
พูดกับ
พูดพูดกับใคร
พูดกับแม่
อ่ะหนูเข้ามาก่อนมาสมาธิดีๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกไป เอ่อกรีนไป โอเคเริ่มค่ะ
หนูแค่ไม่มั่นใจภาษาอังกฤษ
มันนึกไม่ออกมันหลายหลายอย่าง
อย่าง
Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. If I see you next to never, how we can say forever. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you.
โอเค เข้ามาค่ะ ไปน้ำแข็งไป
ป่านนี้ จะเป็นอย่างไร จากมาไกล แสนนาน คิดถึง คิดถึงบ้าน จากมาตั้งนาน เมื่อไหร่จะได้กลับ แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นห่วง จากลูกน้อย ที่แม่ห่วงหวง อยู่เมืองหลวง ศรีวิไลไกลบ้านเรา คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่เที่ยงแท้ในอกแม่ สุขเกินใคร
ขอบคุณค่ะ ปาเมน สิ่งที่มีนพูดมีนต้องการ